สวัสดีค่ะ วันนี้ทาซานจาก Maximum Sound นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ นี่เลยนะคะโมดูล MD 500 นะคะ เป็น สินค้ายอดฮิตของ Maximum Sound นะคะ แล้วก็เราก็ได้ต่อยอดนะคะ ให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ เป็นโมดูล MD 1000 นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าเจ้า MD 500 กับ MD 1000 นะคะ จะมีวิธีการต่อใช้งานยังไงนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะทำการทดสอบให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะเราวางจำหน่ายไว้อยู่ที่ Lazada แล้วก็ Shopee นะคะ ก็ตัว MD 500 นี้นะคะ ก็จะใช้ MOSFET 1 คู่นะคะ แล้วก็ไม่มีไดนะคะ ตัวนี้ก็สามารถนะคะขับดอกลำโพงนะคะ 10 นิ้ว 12 นิ้ว แล้วก็ 15 นิ้วนะคะ ได้ channel ละ 2 ดอกนะคะ ได้บอร์ดละ 2 ดอกนะแล้วก็ต่อยอดขึ้นมานะคะ ก็เป็น MD 1000 นะคะ ก็สังเกตว่าตัวระบายความร้อนหรือ sink นะคะ ก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ เพื่อให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้น แล้วก็เพิ่ม MOSFET เข้าไปนะคะ2คู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีไดนะคะ เพิ่มขึ้นมานะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากตัวนี้นะคะ นี่ตัวนี้เป็นรุ่น MD 500 แล้วก็อันนี้เป็นรุ่น MD 1000 ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เสียงเหมือนกันนะคะ แต่กำลังวัตต์ต่างกันนะคะ เราจะมาทดสอบรุ่น 500 ก่อนก็ได้ วิธีการต่อใช้งานเหมือนกันเลยนะคะ2บอร์ดนี้ อันนี้เรายกตัวอย่างให้ดูนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายท่านซื้อไปแล้วก็ต่อใช้งานยังไม่ค่อยเข้าใจไม่ถูกต้องนะคะ แต่ใน สินค้าของเรานะคะ เราจะมีแบบวงจรการต่อใช้งานให้อยู่แล้วนะคะ แต่อันเนี้ยเราจะสาธิตให้เห็นเลยนะคะว่าต่อยังไงอันดับแรกเรามีบอร์ดตัวนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีหม้อแปลงนะคะ หม้อแปลงตัวนี้นะคะ เราใช้นี่ไฟ 60 0 60 นะคะ แต่พอผ่าน bridge rectifier แล้วก็จะได้ไฟประมาณ 80 0 80 นะคะ นี่เราก็ได้ต่อ จากหม้อแปลงนะคะ เข้าบอร์ดตัวนี้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ด้านนี้นะคะ มาดูใกล้ๆได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะที่บอร์ดก็จะมีบอกอยู่แล้วนะคะว่าบวกลบนะคะ บวกเราก็เอาไฟบวกของเรานะคะ ที่มาจากหม้อแปลงผ่านบอร์ด Rectify แล้วนะคะ ก็มาใส่บวกเลยนะคะ นี่ส่วนลบนะคะ เราก็เอามาใส่เลย เสียบหางปลาง่ายๆนะคะ แล้วก็อันนี้กาวนะคะ ก็ลงกาวไปเลยนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ 12 โวลต์ที่ สำหรับ bias นะคะ เป็น bias แยกนะคะ เราก็ ดึงตัวนี้มาได้เลย ทุกบอร์ดนะคะ เราจะมีตัวนี่สายพัดลมนี่นะคะ ใส่ไปให้แล้วทุกบอร์ดนะคะ เราจะแถมไปให้ด้วย เวลานั้นลูกค้าก็สามารถเนี่ยไปเข้าสายต่อสายได้เลยนะคะ มีตัวนี้ให้แล้วแถมให้แล้วนะคะ นี่ก็ bias นะคะ เราก็มาลงตรงนี้เลยนะคะ เขียนว่า bias 12 โวลต์นะคะ เราก็สามารถเสียบไปได้เลยนะคะ นี่ต่อไปนะคะก็เป็น ตัวนี้นะคะมาจากมิกเซอร์นะคะเป็น Input นะคะเราก็ เสียบได้เลยนะคะตรงนี้นะคะที่มีสัญลักษณ์บวกลบดูขั้วบวกขั้วลบด้วยนะคะ เรามีปลั๊กให้แล้วใช่ไหมคะทีนี้เราก็เสียบไปเลยนะคะ ตรงนี้ ต่อไปเราก็มาสายลำโพงนะคะ ก็ใส่ตรง out นะคะแล้วก็ ground ดึงสายมาเลย ตรง out แล้วก็ใส่ ground โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ดูเช็คดูความเรียบร้อยตอนนี้เราก็ได้ต่อสายครบหมดแล้วนะคะ เราก็นี่เลยหม้อแปลง เราจะเสียบปลั๊กหม้อแปลงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้ต่อลำโพงบลูทูธไว้นะคะเข้ากับมิกเซอร์ตัวน้อยของเรานะคะก็สามารถเปิดเพลงจากโทรศัพท์ได้เลยแล้วก็บลูทูธไปได้เลยนะคะลองฟังเสียงดูนะ เอาเพลงนี้ดีกว่า นี่ก็เป็นวิธีการต่อใช้งานง่ายๆนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่Lazada หรือ Shopee นะคะหรือจะเป็นติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ของทาซานนะคะ 0655059545 นะคะเดี๋ยวเราจะมีเบอร์แล้วก็มีลิงก์ของ Shopee แล้วก็ Lazada ให้ลูกค้าเข้าไปเลือกชมสินค้าได้นะคะตัว MD 500 นี้นะคะเราจำหน่ายอยู่ในราคา790 บาทนะคะแล้วก็ตัว MD 1000 นี้จำหน่ายในราคา 1,200 บาทนะคะก็ลูกค้าก็เลือกดูนะคะว่าเราจะใช้ขับเสียงอะไรกี่นิ้วกี่ดอกนะคะ ขับทั่วไปนะคะ15 นิ้ว 12 นิ้วก็เป็นตัวนี้นะคะแล้วก็อยากขับเบสนะคะโหดๆนะคะก็เป็นตัวนี้เลย MD 1000 นะคะก็สามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่ เพจ Maximum Sound แล้วก็ Lazada แล้วก็ Shopee นะคะ ขอบคุณค่ะ